สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะ มื้อนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้าแล้วนะคะ ก็คงสิกินข้าวเช้ากันแล้วล่ะ เพราะว่าเช้าๆ ก็ แต่คนกำแพงยังบ่ทันได้กินเลยค่ะ กะมัวแต่โน่นนี่นั่นนะคะเนาะ มื้อเช้าก็ว่าสิออกไปดายหญ้าข้าวโพดสักหน่อย ฟ้าครึ้มๆ ก็พอแดดออกก็ต้องฟ้าวแล่นเข้าบ้านก่อน <laughs> สู้แดดบ่ไหว มันฮ้อนโพดแหม ฮ้อน ฮ้อนจริงค่ะ แดดทุกมื้อเนี่ย จักว่าเป็นอิหยัง ขนาดมีฝนตกอยู่ยังบ่เย็นเลยค่ะเนาะ ก็อากาศมันเปลี่ยนนะคะ อากาศเปลี่ยนไปเยอะค่ะ ประเทศไทยเฮาตอนนี้ มีแต่ความร้อนนะคะนะ ไอ้เย็นๆ ก็ต้องอยู่ในห้องแอร์สักหน่อย อิหยังอันนั้นก็สิเย็นสักหน่อยนะคะ ผู้เพิ่นมีห้องแอร์ <laughs> แต่ห้องแอร์คนกำแพงก็คือลมธรรมชาตินะคะ เพราะบ้านคนกำแพงโปร่งแล้วก็ลมดีนะคะ สบายหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาพบกับฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐจักหน่อยนะคะ มื้อนี้เนาะ ของเมื่อวานนี่มีพี่ๆ ได้แหน่บ่ค่ะ ก็เข้านะคะเนาะ ของเมื่อวานนี่พ่อก็เข้าถึง 68 นะคะ 68 ของ VIP นะคะนะ แล้วก็ 58 นะคะ 58 ล่าง 47 ของพิเศษนะคะ ก็มีตัวเข้าตัวรูดของพ่ออยู่นะคะ นี่นะ อันนี้ของเมื่อวานนะคะเนาะ วันที่ 18 นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ทางล่างนี่เป็นตัวเพิ่นแสดงผลออกนะคะ คนกำแพงก็สิจดไว้ถ้าเบิ่ง คันบ่ซั้นจำบ่ได้ค่ะ <laughs> ก็เข้าอยู่ที่หลายช้อยนะคะ ของพ่อนะคะ เฮาก็เบิ่งเอานะคะ เบิ่งแล้วก็บ่ห่างหายไปไสเลยค่ะ ของพ่อสิมีเข้าตลอดค่ะ มีเข้าตลอดเลยนะคะเนาะ กะ 85 กะเข้าของปกตินะคะ 85 ของพ่อก็มีนะคะ ของกำแพงได้ขีดถูกต้องไว้นะคะ แล้วก็ไอ้ 75 คือขีดผิด <laughs> 75 นะ เอ้ย 78 ได้ขีดผิดค่ะ 86 ของ VIP บนค่ะ และ 4774 นะคะพี่ๆ แล้วก็นอกนั้นก็มีตัววิ่งตัวรูดนะคะ ของพ่อที่เข้าดี อ๋อ แล้วก็ของเฉพาะกิจนะคะ ของเฉพาะกิจของกำแพงก็ลืมขีดนะคะ 18 นะคะ 18 ของพ่อก็เข้าทั้งเบิดอยู่สี่ ห้าหมายเลขนะคะ ห้าช้อยนะคะเนาะ มี 68 นะคะ มี 58 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะเนาะ 58 68 นะคะ แต่ว่าไอ้วงกลมที่บ่เข้านั่นคือพ่อเพิ่นเน้นมานะคะ เดี๋ยวทีหลังตัวเข้าของกำแพง ตัวใดที่พ่อบ่ได้เน้นมาก็ นอกนั้นเป็นตัวที่พ่อเน้นมาเบิดเลยค่ะ 68 58 74 นะคะ เป็นตัวที่เพิ่นเน้นมาเองนะคะ เจ้าของเพิ่นก็มั่นใจ เพิ่นก็เน้นมาก็ถูกด้วยนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ ของพ่อก็บ่ได้น้อยหน้าไผเด้อ เข้าทุกงวดค่ะ เข้าดีด้วยค่ะ สี่ช้อยห้าช้อยบนล่างนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาพบกับของวันที่ 19 นะคะ ของพ่อนะคะเนาะ ของพ่อเสริฐเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ กะนี่เดี๋ยวเฮามาพบกันเลยค่ะเนาะ ของวันที่ 19 มื้อนี้ก็มาแล้วนะคะ แนวทางฮานอยของพ่อเสริฐนะคะ วันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะคะเนาะ เด่น 9 รอง 1 กัน 7 นะคะ รูด 1 นะคะ สองตัวก็มี 05 22 33 01 31 41 51 นะคะ 11 21 31 41 51 25 35 95 72 82 นะคะ 92 98 ค่ะ 08 78 46 นะคะ ของพ่อก็น้อยลง น้อยลงนะคะ เพิ่นปรับปรุงตัวเลขนะคะเนาะ 46 56 ค่ะ สามตัวก็มี 301 นะคะ 901 433 178 615 197 ค่ะ 725 856 นะคะ เฉพาะกิจ 2 ค่ะ พิเศษ 0 ค่ะ ปกติ 1 นะคะเนาะ VIP 8 นะคะเนาะ ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐวันที่ 19 นะคะ พี่ๆ ก็อย่าลืมมาลองเอาไปลงทุนเบิ่งนะคะ เพราะว่าหมายเลขนี้ก็บ่ได้การันตีว่าแม่นถึง 100% นะคะเนาะ ก็เป็นหมายเลขเป็นแนวทางที่มาจากการคำนวณนะคะ โอ้ เก่งค่ะพ่อเสริฐอะ เนี่ยค่ะ พี่ๆ แคปหน้าจอไว้นะคะเด้อ แล้วเดี๋ยวเฮาสิไปพบกับของเซียนอุทัยนะคะ เซียนอุทัยก็เข้าไปสี่ช้อยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แต่เข้าล่างเบิด บ่เข้าบนดอก ของเพิ่นเข้าตาล่าง หมานล่างค่ะ <laughs> หมานล่าง เจ้านั้นหมานล่างค่ะ เพิ่นสิคำนวณของเพิ่นแบบใด คนกำแพงบ่รู้นะคะ แต่เพิ่น แต่กี้แต่โดนๆ แล้วเพิ่นเฮ็ดมาให้ก็เข้าดีแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะของเพิ่นนะคะเนาะ ตัวประกบเพิ่นก็มีสามตัว ประกบสามตัว ทีนี้เพิ่นก็สิแถมตัวสงสัยมาอีกจักสองตัว อีหยังประมาณนี้นะคะ ก็เข้าล่างเบิดค่ะ เบิ่งติล่ะ 81 18 ก็เฉพาะกิจนะคะ 58 ก็เป็นของปกติค่ะ และ 02 ก็เป็นของพิเศษ 42 ก็มีค่ะ โอ้ สรุปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช้อยล่างเบิดเลยค่ะพี่ๆ โอ้ มัน เก่งค่ะ เก่ง เก่ง เดี๋ยวเราไปพบกับของเพิ่นมื้อนี้นะคะเนาะ มื้อนี้คนกำแพงกะได้เขียนไว้แล้วนะคะ ของเซียนอุทัย อ๋อ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว ของเพิ่นก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเซียนอุทัยนะคะ 19 นะคะ มิถุนายนนะคะ 67 นะคะ เพิ่นก็ตัวประกบเพิ่นก็มี 819 และ 537 นะคะ ประกบกันก็มี 85 83 87 นะคะ 15 13 17 95 93 97 80 89 นะคะ ของเซียนอุทัยนะคะ ก็หว่างหั้นเพิ่นก็เข้าไปสี่ช้อยนะคะ แต่เป็นล่างเบิดเลย 42 18 85 02 <laughs> ก็พี่ๆ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นของฮานอยมัดรวมสองคลิปนะคะ สองอาจารย์ค่ะ สองเซียนรวมกันในคลิปเดียวค่ะ บ่แม่นสองคลิปค่ะ ขอโทษค่ะ ก็เดี๋ยวคนกำแพงก็สิ คลิปต่อไปน่าสิเป็นลาวพัฒนานะคะ ของพ่อเสริฐและของเซียนน้อยนะคะเนาะ ขอให้พี่ๆ มีโชคกับฮานอยมัดรวมทั้งสองอาจารย์สองเซียนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอให้หมานนะคะ กะเล่นกันแต่น้อยๆ นะคะ เอาล่างเอาบนเข้าไว้ค่ะ ของเซียนอุทัยเพิ่นก็บ่ขึ้นบนจักช้อย แล้วก็สี่ช้อยอยู่ล่างเบิด <laughs> ของพ่อก็มีบนมีล่างค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆ นะคะ ที่ยังติดตามกันสม่ำเสมออยู่ ขอบคุณพ่อเสริฐและเซียนอุทัยค่ะ กะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ